เป็นสมาชิกอยู่ที่นี่นะครับ หมู่9จันทนิมิตรนะครับ ก็ ผมนะครับได้รับการอบรมนะครับในเรื่องของการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยมานะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยากจะ นำมาเผยแพร่นะครับ
พื้นที่นะครับแต่ในส่วนของนโยบายของรัฐบาลเนี่ยจะมีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้เรื่องของการเกษตรเนี่ยหลายท่านแล้วเอามาปลูกในครัวเรือน เอ๊ะทำไมมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างมันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวสวัสดิ์วาดครับขอตั้งเก้าอี้หน่อยพอดีมีพี่น้องประชาชนเข้ามาอีกครับ เอามาเติมนะครับ แน่นอนนะครับหน้าส่วนแรกการตอบไม่ได้เดี๋ยวท่านนายอำเภอเมืองจันทบุรีท่าน นะครับด้านนี้นะครับยังมีเก้าอี้อยู่นะครับเดี๋ยวก็ตามจริงมันก็ได้ตามกำหนดการแล้วล่ะนะครับพอดีท่านนายอำเภอก็ให้ท่านพักผ่อนสักนิดนึงครับ
ปลัดลดาธรรมสวัสนิครับ ปลัดอภิชาติจันแจ่มครับ วันนี้เพิ่งย้ายมาใหม่นะครับสำนักงานอำเภอสาสิทธิเวช ท่านผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองจันทนิมิตรครับท่านดิเรก พิพัฒน์พุทธพันธ์ครับ ท่าน สมาชิกสภาเทศบาลจันทนิมิตร ครับท่านผู้ใหญ่ไม่ต้องแนะนำผู้ช่วยแพทย์สารวัตร ไม่ต้องแนะนำนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ บ้านจริงๆคนจันทร์ ก็รับราชการ มาตั้งแต่ ปี 28 ไปเป็นปลัดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ก็ไปลอดซุ้ม คุณย่าโมเพราะเขาบอกว่าถ้าลอดซุ้มย่าโมแล้วก็จะได้เป็นเขยไม่ ใจก็ไม่ถึงพอก็ ต้องหาคนร่วมชะตากรรม ก็ชวนเพื่อนบอกว่าไปไหว้คุณย่า แต่ว่าไม่บอกหรอกถ้าลอดซุ้มแล้วเป็นยังไง เสร็จแล้วผมพาลอดซุ้มเลยก็มาอยู่ขุง2 ปีแล้วก็ย้ายมาเมืองได้6 เดือนนี่แหละครับ สิ่งที่ผมจะพูดคุย ก็ จะไม่พูดหลายเรื่องถ้าพูดหลายเรื่องก็จะยาว นะครับ